ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับมันอยู่ในเกม GTA San Mod กันอีกแล้วนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ผมก็เป็นคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของปี 2025 นะครับ ผมก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนั้นรุ่งเจริญนะครับ มีแต่ความโชคดีนะครับ แล้วก็มีความสุขตลอดนะครับ ผมตลอดทั้งปีไปเลยนะครับ ผมก็วันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็โอ้โหมีคนมาขวางทางโอ้โหออกไม่ออกนะครับ ก็ที่นี่มันขวางทางรถนะครับ ขวางทางเขานะครับ ผมก็ วันนี้นะครับจะไป หารถ KR แล้วก็วิกเตอร์นะครับ ผมก็ไป ค่อยๆไปนะครับ ผมวันนี้นะครับ จะไปเล่น mod รถยนต์นะครับ mod มอไซค์นะครับ ก็ mod GTA San นะครับรถแต่ง2คันนะครับ ลงได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องแตกไฟล์กันก่อนนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ mod รถยนต์ลงง่ายนะครับ ก็ลงแล้วแต่อย่าลงไฟล์ก็ต้องแตกไฟล์ ไม่ใช่พูดผิด นะครับ ก็ต้อง แก้ไฟล์กันก่อนนะ ถึงจะลง mod ได้นะครับ ถ้าลงเสร็จแล้วก็ลงไฟล์ GTA San แล้วไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำก่อนนะครับ ถ้าคลิปหน้าเนี่ยผมอีกสักพักหนึ่งก็ต้องทำคลิป สอนแก้ mod แล้วแหละนะครับ ก็ไปวันนี้นะครับจะไปเอารถ KR แล้วก็วิกเตอร์นะครับผมที่ผมลงวัดไว้นะครับผม ก็ แต่ใครอยากให้ผมทำอะไรต่อนะครับ ก็คอมเมนต์ไปได้เลยนะครับ นี่ไปเอารถบอสที่ผมลงไว้ดีกว่าไปนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับ เราเสกรถ มาแล้วนะครับ ผมนี่อันนี้ไปรถวิกเตอร์นะครับ ก็เป็นวิกเตอร์นะครับผมดีมีท่อสองจังหวะด้วยนะครับ ดีนะครับตัวรถก็เป็นสีแดงนะครับ ก็ขอบล้อก็สีเหลืองนะครับ ผมก็ แต่ใครอยากโหลดนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมรถเขาสวยนะครับ ก็ ใครอยากโหลดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมรถเขาเป็นรถสีแดงนะครับ ผมไป เดี๋ยวเราจะไปแบบคือ แบบว่าดีลองรถนะครับ ลองรถว่ารถเสียงโหดไหม คันนี้มีเสียงด้วยนะครับ เสียงสองจังหวะนะครับคันนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ เป็นเสียงสองจังหวะนะครับ นี่นะครับ ผมเสียงเขาจะโหดนะครับ ก็ใครอยากโหลดนะครับ ผมก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ผมก็ แต่ใครน้องๆหนูๆนะครับผม mod ตัวนี้นะครับผมได้มาจากช่อง ไมค์ดีนะครับก็ล่าสุดตอนนี้นะครับ ช่องเขาหายแล้วนะครับผม ก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็เรามีบอสเหลืออยู่นะครับเหลือช่องกอนทีทีแล้วก็ช่องปี ตรงสลานพันนะครับผม ก็ใครอยากโหลดช่องบอส GTA นะครับผมทิ้ง ลิงก์ ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ mod ตัวนี้นะครับผมจะมีเสียงด้วยนะครับผมโอ้โห นะครับผมก็ เสียงเขาโหดอยู่นะครับก็เสียงโหดนะครับก็ แต่ใครอยากทำอะไรต่อนะครับก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็ มีเสียงโหดด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาลองไปแข่งนะครับว่ามันจะแข่งได้ไหม นี่นะครับผมเราเอาไปลองไปแข่งนะครับว่าจะแข่งได้ไหม นะครับผมไป ก็คันนี้เสียงโหดนะครับผมเสียงโคตรโหดนะครับผมก็ เสียงโหดอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นรถมอไซค์นะครับโอ้โหนะครับผมก็คลิปนี้ไม่ใช่คลิปเรียวไรนะครับผมก็ เป็นคลิป GTA Z Mod นะครับก็ไปดูแพท แต่ปาตาค่าก่อนให้เป็นแบบ ขี่รถได้โดยไม่ต้องยิงนะครับนี่นะครับออกตัวรถโคตรแรงนะครับ รถแรงนะครับนี่รถเขาแรงนะครับ นี่นะครับผมก็ รถเสียงโหด มากนะครับผมก็ แต่อยากให้ผมทำอะไรต่อก็คอมเมนต์ไปได้เลยนะครับนี่นะครับ ยาวๆไป โอ้โหรถตัวแรงนะครับผม รถโคตรแรงนะครับ นี่เราออกตัวค่อยดีอยู่นะครับโอ้โห นะครับผมแต่ถ้าของจริงนะครับถ้ารถแรงมากนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการชนแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะครับผม ก็นี่เป็นแบบจริงนะครับ ก่อนในเกมก็ไม่เป็นไรนะ ก็แล้วก็มีแต่ตำรวจถ้าเจอตำรวจก็ต้องตำรวจก็จับเลยนะครับก็อันนี้เป็นแบบของชีวิตจริงนะครับ ก็ในเกมทำได้นะครับ ในเกมไม่เป็นไรนะครับถ้าส่วนของชีวิตจริงนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน บาดเจ็บหนักแล้วก็โดนตำรวจจับได้นะครับแล้วก็ เสียชีวิตก็มีนะครับเสียชีวิตก็มีนะครับผม ก่อนนี้แบบของชีวิตจริงนะครับผม ก็ชีวิตจริงนะครับอย่าหาทำแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมก็อันนี้เป็นแบบของจริงนะครับผมไป รถตัวแรงนะครับ โอ้รถแรงอยู่นะ นี่รถโคตรแรงนะครับ ก็เราจะเอาไปแข่งนะครับมันจะแข่งได้ไหมนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ นะครับผมก็ในเกมนะครับทำได้นะครับโอ้โหเมื่อกี้แบบไม่โหลดนะ ก็ตอนนี้ผมลง mod ไปแล้วนะครับแบบรูปแบบไม่หายนะครับผมลงไว้แล้วแต่มันก็หายนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่เป็นไร นะครับ ไปเดี๋ยววันนี้นะครับจะไปสนาม แข่งนะครับอยู่เมืองทะเลทรายนะครับ ไปกันหน่อยนะครับนี่นะครับผมก็ คราวนี้โอ้โหเสียงคือรถเสียงสุดยอดนะครับผมก็เป็นรถตัวรถก็เป็นสีแดง นะครับผมนี่ ทำได้นะคันนี้เอาไปเล่นได้นะครับ ก็ใครอยากโหลดนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมคันนี้สนามนี้แข่งได้นะครับผมไปเดี๋ยวลองคันแข่งกันเลย นี่ออกไปแล้วโอ้โห คันนี้สู้ได้มาคันนี้สู้น่าจะได้อยู่นะ ก็โอ้โห แซงไปแล้วนะครับแต่รถขาวแรงนะครับ นี่รถคันนี้สู้ไม่ได้นะครับผมนี่รถขาวแรงมากนะครับแรงนะครับ รถขาวแรงนะครับผมก็คันนี้สู้ไม่ได้นะครับ ไป แต่ถ้าผมต้องคงลงต้องไปลง mod แล้วแหละนะครับลง mod power นะครับ แต่จะสู้ได้นะครับผมแต่คันนี้สู้ไม่ได้แต่ผมไม่ได้ลง mod นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวไปเล่นคันต่อไปกันเลยเอาละครับตอนนี้นะครับ ก็จะมาเล่นรถ KR นะครับ นี่เป็นตัวรถเป็น รถ KR นะครับมีเสียง สองเกียร์หวานด้วยนะครับตัวรถก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ ของแท้นะครับผมนี่ ตัวรถเขาสวยนะครับผมก็ของจากช่องมาเอ็กดีนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นรูป mod pack ไว้นะครับนี่ แต่รถเขาสวยมากนะครับ นี่นะครับ ก็รถเขาสวยนะครับผมนี่มีท่า นะโอ้โหท่าขับแปลกๆนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวรอคันนี้นะครับคันนี้จะสู้ได้ไหมนะครับ คันนี้นะครับ คันที่แล้วนะครับสู้ไม่ได้นะครับแต่คันนี้สู้ได้แน่นอนนะคันนี้แรงนะครับ ไม่เหมือนคันที่แล้วนะครับคันที่แล้วก็แค่เราสู้ไม่ได้แต่รถ เขามันแรงนะครับ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าผมจะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ ก็แต่ก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ผมด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ GTA San นะครับผม Android 14 นะครับลง mod ได้นะครับผมก็ Android 12 ลงได้นะครับไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำไฟล์นะครับ ไม่ต้องทำเป็นแยกไฟล์ เป็นบีบอัดไฟล์เป็นโฟลเดอร์นะครับของ Android 12 แล้วก็ Android 11 นะครับแต่ Android 14 นะครับต้อง บีบอัดไฟล์ก่อนนะครับถึงจะลง mod ได้นะครับก็อันนี้ผมลงได้นะครับ ลงได้แล้วนะครับ นี่ นะครับแต่รถแรงนะครับผมก็คันนี้จะสู้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้รถแรงนะครับ นี่ นะครับ เหมือนเด็กแว้นเลยนะครับ เด็กแว้นก็ต้องไปซิ่งรถนะครับ นี่เด็กแว้นนะครับ ก็ รถแรงเหมือนเด็กแว้นนะครับ ผมถ้าชีวิตจริงนะครับผม อุบัติเหตุได้นะครับซิ่งรถตอนกลางคืนได้นะครับ แต่ของจริงนะครับซิ่งรถตอนกลางคืนได้แต่ตอนกลางวันไม่ได้ กลางวันนะครับมีตำรวจตั้งด่านนะครับ อันนี้เป็นแบบของชีวิตจริงนะครับ ผมก็ ในเกมนะครับทำได้นะครับ แต่ในเกมตายแล้วเกิดใหม่ได้นะครับ ผมแต่ถ้าชีวิตจริงนะครับตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้นะครับเสียชีวิตแล้ว เลยนะครับ ผมก็อันนี้เป็นแบบของชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริงตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้นะครับ ก่อนในเกมเกิดได้นะครับ นี่นะครับผม ก็เป็นมอไซค์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสนามแข่งกันนะครับคัน ที่แล้วนี่ก็สู้ไม่ได้นะครับ คันนี้จะสู้ได้ไหมนะครับคันนี้จะสู้ได้แน่นอนนะ ไปเราจะไปสนามแข่งรถที่ทะเลทรายเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับผมแต่รถเขาแรงนะครับโอ้โห คือแบบสุดยอดจริงๆนะครับ ที่รถเขาแรงนะครับถึงก็สองจังหวะด้วยนะครับคันนี้ นะครับผมนี่โอ้โห สุดยอดจริงๆนะก็เดี๋ยวรอคันต่อไปกันเลยนะครับคันนี้อาจจะสู้ได้ไหม นี่นะครับ3 2 1ไปโอ้โห คันนี้สู้ไม่ได้นะครับคันที่แล้วก็สู้ไม่ได้โอ้โหรถเขามันแรงนะครับเหมือนคันที่แล้วคันที่แล้วก็ไม่ได้แต่คันนี้ก็ไม่ได้นะครับ นี่รถเขามันแรงนะครับ นี่นะครับก็รถเขาแรงนะครับแต่รถเราเดี๋ยวมันแรงนะครับ นี่นะครับผมเสียเขาโหดมากนะครับ เสียเขาโคตรโหดเลยนะครับ นี่ เสียงโหดอยู่นะครับ ก็แต่ใครอยากให้ผมทำอะไรต่อนะครับก็คอมเมนต์มันได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับพวกเรานะครับต้องก็ขอลาไปก่อนนะครับ See you again บ๊ายบาย